สวัสดีครับนักเรียนทุกคนสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ การเรียนการสอน สุขศึกษาและพละศึกษา และบูรณาการวิชาว่ายน้ำนะครับ เราจะเรียนเรื่อง การโยน การเหวี่ยงและการปานะครับ คุณครูที่สอนก็มีครูสาธิต และคุณครูเต้ยนะครับ หรือคุณครู นนทสิงห์คำสร้อยนะครับ แต่ก่อนที่จะเรียน ในการเหวี่ยงการโยนการปาเราไปทบทวนนะครับ การเรียนการสอนในสัปดาห์ที่แล้วก่อนนะครับ ก็จะมีการคีบ การกลิ้ง การขว้าง การตี อันนี้ก็จะเป็นการเรียนการสอนในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ให้พวกเราทบทวนด้วยนะครับ แต่ก่อนที่จะเรียนนะครับ ให้พวกเรา ทบทวน การเตรียมความพร้อมของตัวเองนะครับ ก็คือการอบอุ่นร่างกายนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียน ในการเรียนการสอนนะครับ ให้พวกเราอบอุ่นร่างกายก่อนนะครับ เราสามารถทำเองได้ ตามที่ครูแนะนำหรือทำเองได้ ตามวิธีต่างๆก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมาฝึกตาม ข้อกำหนดที่ครูกำหนดให้นะครับ ในการอบอุ่นร่างกาย ให้พวกเราอบอุ่นร่างกาย แต่ละท่าอย่างน้อย 10 วินาที อย่างเช่นนับ1ถึง10 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ละท่า อันนี้ให้พวกเราอ่านนะครับ ท่าที่ 1 เหยียดแขนไปข้างหน้า ใช้มือซ้ายจับข้อศอกดึงเข้าหาลำตัว นะครับ 10 วินาที 2 ยกและพับแขนไป ข้างขวานะครับ ไปด้านหลังนะครับ ใช้อีกมืออีกข้างหนึ่งข้อศอกลงทำค้างไว้นะครับ 3. ยกและพับ ขาข้างขวาใช้มือดึงเข้านะครับหาลำตัว นะครับค้างไว้ 10 วินาทีเหมือนกัน 4. ยกขาออกให้กว้างนะครับย่อเข่าลงวางแขนไว้บนต้นขานะครับ บิดลำตัวไป ทางขวาและสลับกันไปทางซ้าย นะครับ10 วินาที 5. นั่งก้ม ตัวแยกขาพับตัวไปข้างหน้านะครับแขนเหยียบไปข้างหน้าทำค้างไว้10 วินาที นะครับอันนี้ก็จะเป็นการอบอุ่นร่างกายนะครับเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิป นะครับที่คุณครูอบอุ่นร่างกายให้ดูก่อนเลยครับ
ครับเดี๋ยวเราจะมาอบอุ่นร่างกายกันนะครับวันนี้จะมีทั้งหมด5ท่านะครับ เริ่มจากท่าแรกเลยนะครับท่าแรกนะครับยืนแยกเท้าเล็กน้อยนะครับ ยกแขนซ้ายมาด้านหน้านะครับมือขวานะครับจับไว้ที่ศอกนะครับดึงเข้าหาลำตัวทำค้างไว้10วินะครับ เราจะนับ1ถึง10นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เราจะทำทั้งซ้ายและขวานะครับเราก็ทำข้างขวาบ้าง นับ10ครั้งนะครับ1 2 3 4 5ครับเดี๋ยวเราจะมาอบอุ่นร่างกายกัน
หน่วยการเรียนรู้นี้นะครับสนุกกับอุปกรณ์ก็คือการเคลื่อนไหว นะครับ ประกอบอุปกรณ์นั่นเองนะครับก็คือการคีบการขว้างตีเหวี่ยงปาโยนและกลิ้งนะครับต้องใช้การทำงานที่สัมพันธ์กันของอวัยวะในร่างกาย นะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบใช้อุปกรณ์ประกอบนะครับ อันนี้ก็ ให้พวกเราได้อ่านนะครับ มาดูท่าที่1นะครับการโยนนะครับ อันนี้ก็ดูภาพไปก่อนนะครับ การเหวี่ยง การปา เดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอกันเลยนะครับ
ในทักษะแรกนะครับก็คือทักษะการโยนบอลนะครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวครูจะมาอธิบาย ในท่าการยืนก่อนนะครับการยืนนะครับยืนแยกเท้าประมาณ1ช่วงไหล่นะครับสายตามองไปทางทิศที่เราจะโยนนะครับ ย่อเข่าลงเล็กน้อย โน้มตัวไปทางด้านหน้าเล็กน้อยนะครับ ในจังหวะที่เราถือบอลนะครับหรือว่าสิ่งของที่เราจะโยนให้เหยียดแขนตึงไปทางด้านหน้า มือทั้งสองข้างถือไว้นะครับในลักษณะนี้นะครับในการโยนให้เราปล่อยแขนลงทางด้านล่างเล็กน้อยนะครับพร้อมกับตวัดแขนขึ้นนะครับเดี๋ยวครูจะทำแบบมือเปล่าให้ดูก่อนนะครับ ยืด ย่อจับ เหวี่ยงพร้อมกับยืดตัวนะครับ เดี๋ยวครูจะมาสาธิตกับสิ่งของนะครับหรือว่าลูกบอลนะครับ ยืด ย่อ เหวี่ยง อันนี้คือทักษะการโยนบอลนะครับ ทักษะที่2นะครับก็คือทักษะการเหวี่ยงนะครับการเหวี่ยงนะครับเราจะยืนหันข้างให้ทิศทางที่เราจะเหวี่ยงนะครับ แขนด้านที่เราจะเหวี่ยงนะครับหรือว่าด้านที่เราถือสิ่งของนะครับจะเหยียดตึงไปทางด้านหลัง ทักษะนี้นะครับจะยืนเป็นเท้านำเท้าตามนะครับจะยืนเท้าที่ตรงข้ามกับแขนนะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างนะครับ ก่อนอื่นเลยครูจะยังไม่ใช้บอลนะครับ จะทำเป็นมือเปล่านะครับเราจะเหวี่ยงไปทางด้านนี้นะครับให้ยืนหันข้าง นะครับแขนที่เหวี่ยงเหยียดตึง ในจังหวะเหวี่ยงนะครับให้วาดแขนไปทางด้านหน้านะครับแบบนี้นะครับ ครูจะลองทำกับสิ่งของหรือว่าลูกบอลที่ครูมีนะครับ ถือบอลมองไปทางด้านหน้า เหวี่ยง นี่คือทักษะการเหวี่ยงนะครับ ต่อมานะครับทักษะที่3นะครับหรือว่าทักษะสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการปานะครับการปานะครับยืนนะครับเราจะยืนหันหน้าไปทางทิศทางที่เราจะปานะครับแล้วก็บิดลำตัว นะครับยืนเท้านำเท้าตามนะครับ ไปทางด้านหน้าแขนที่เราจะปานะครับจะอยู่ตรงข้ามกับเท้าที่เรายืนนำไว้นะครับ แขนนะครับเราจะไม่เหยียดเหมือนกับการเหวี่ยงนะครับเราจะงอพับมาเล็กน้อยนะครับเพื่อที่จะ ส่งแรงได้มากขึ้นนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวครูจะปฏิบัติโดยไม่มีลูกบอลก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ ผลักแขนทางด้านหน้านะครับพร้อมกับโน้มลำตัว เพื่อให้เกิดแรงได้มากที่สุดนะครับ ครูจะทำกับลูกบอลนะครับ นักเรียนดูนะครับ ยกขึ้นเล็กน้อย ปาไปด้านหน้า อันนี้คือทักษะการปานะครับ ในทักษะแรกนะครับก็คือ
เป็นไงกันบ้างครับ สำหรับการเรียนการสอนในสัปดาห์นี้ก็คือ การ โยนการเหวี่ยงการปานะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับก็จะให้พวกเราฝึกทักษะนะครับไม่ต้องทำคลิปส่งนะครับในสัปดาห์นี้เดี๋ยวเราค่อยมาทดสอบในสัปดาห์ต่อไปนะครับในสัปดาห์นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขปลอดภัยจากโควิด สวัสดีครับ